อ้าวกรงนี้มีกี่ฟอง
หนึ่งฟอง
เก็บไม่ได้
เก็บ ดา ดา ดา
ใบเดียว
วันนี้เรามาบ้านยายกันที่บางบ่อนะ วันนี้ไทม์กับชาช่าจะขอยายมาเก็บไข่ไก่กัน อ้าวกรงนี้มีกี่ฟอง
หนึ่งฟอง
กรงนี้มีไก่8ตัว ออกมาแค่ฟองเดียวโอ้เมื่อเช้าออกอีกฟองหนึ่งนะยายบอก
สอง
ใครจะเป็นคนเก็บฟองนี้
อ้าว
เก็บเลย
เก็บเลยเอาชะโงกไปเก็บ เก็บไม่ได้
เก็บถึงไหม
เก็บถึงไหมน้องทำเก็บถึงไหมอ่ะ
เข้าไปเก็บระวังหัวนะ เก็บขอไข่หน่อยครับ ไหนไหนชูให้มามาดูว้าวดา ดา ดา มาแล้ว
เดี๋ยวน้องชายเก็บไปกรงนู้น ไป
ให้น้องด้วยใจดีจัง
ให้น้อง
ขอบคุณนะไก่บายบาย
อย่า
ขอไข่หน่อยได้ไหม
ขอไข่หน่อยขอไข่หน่อยได้ไหม
จะเอาไปทำอะไรกินไข่อะลูก
เอาไปต้มกิน
ไปต้มกิน ขอหน่อยครับเข้าไปหยิบเลย
ขอหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาหนอนนกมาให้กินแลกกันบอกเขา
เนี่ยเอาหนอนนกมาให้กินแลกกัน
หยิบเลยครับ หยิบได้เลยครับ
จับไม่ได้อะ
หยิบเลย หยิบที่ไข่เลยครับ
ถ้ามันอึใช่
ไม่อื้อใส่ <laughs> หยิบเลย
ค่ะ
ตรงนี้มี4ฟองค่ะ เดี๋ยวให้น้องหยิบบ้างนะ ทำหยิบ2ให้น้องมาหยิบ2ขอดูหน่อย โอ้โห ไข่สวยมากเลย มีอีกไหมต๊อกไก่น้อย ไหนดูจิ มีอีกไหม มีอีกไหมไก่ มีอีก มีอีกฟอง ของใคร
ลองทำ
ไหนขอดูหน่อย ว้าว คนนี้3คนนี้2แตกไปอีก1โอเค เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวไก่ไข่อีกตอนเย็นมาดูใหม่ บายบายไก่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้กินนะ และนี่ก็เป็นไข่นะคะที่น้องทำกับชาช่าไปเก็บมากับคุณยายนะ นี่ก็วันละ6ฟองบ้าง8ฟองบ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะ <laughs> ส่วนฟองนี้น้องทามเพิ่งไปเก็บ พอเก็บเสร็จทำล่วงใส่กรงไก่ค่ะแตกเลย ตอนนี้อยู่กันที่บ้านยายมาดูซิ
เลี้ยงมันหัวงอน
นี่
อืม
เด็กๆก็จะชอบมาเล่นกับแก้วแอฟริกันเกย์ชื่อว่าพี่แบงค์พันนะ
กัด
พี่แบงค์พันของเด็กๆ พี่แบงค์เป็นนกแก้วแอฟริกันเกย์เขาพูดเก่งมากเลยค่ะ
แม่งบอกว่า
เขาไม่ดุนะ แต่เขาก็ไม่ค่อยจะชินกับการโดนจับเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ไม่จิก เขาชอบให้เกาหัวให้เกาหัวให้ เขาก็จะกินผลไม้สดตามฤดูกาล แล้วก็เมล็ดธัญพืชสำหรับนกแก้วนะ
พี่แบงค์มาให้หัวมัน
รักพี่แบงค์ไหม
นะ
รักเหรอ
มันให้หัวเหมือนค้างคาวเลยใช่ไหม
ห้อยหัวเหมือนค้างคาวเลยเหรอ โอ้โห
ไป
เด็กๆก็จะชอบมาเล่นกับพี่แบงค์นะ
อากาศดี
อากาศเย็นเหรอคะ กินไอติมเหรอลูก รีวิวไอติมด้วย
แบบนี้เหรอ
และนี่นะ
อันนี้หัว
เป็นนกกระตั้วมอร๊อกคั้น นี่ เขาจะสีขาวอมส้มนะ ตัวนี้ชื่อว่าไดมอนด์ น้องไดมอนด์อายุประมาณ 45 วัน หิวแล้วเหรอ ชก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 เลย ไดมอนด์ รักไดมอนด์ไหมลูก รักไหม
เอามาดูรถไฟดิ
ตัวใหญ่มากเลยอะมือกุมไม่มิดเลยม่อน
รถไฟ ไม่มิด
<laughs> กุมไม่มิดเลย เป็นอาหารเหลวสำหรับนกนะ นี่ นี่ก็ดูดอาหารขึ้นมา โอเค
นะ
จะป้อนแล้วนะ โอ้ยโชกใหญ่เลย 40 ซีซี แม่ โห แล้วนี่อะไรเนี่ยดีดี
มดหนามกระทิงดำ
โอ้โห เลี้ยงหลายอย่างเหลือเกินไหนตัวอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้
ไหนชี้ให้น้องๆดู อ๋อ อยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงมดเดินมาเป็นแบบดำๆนะ โห มีหลายสายพันธุ์นะเนี่ย
ที่ท่านจะดู ที่ท่านอยาก
มีหลากหลายสายพันธุ์ นี่อะไรเนี่ยดีดี
แมงมุ
คอนโดแมงมุมนะ
ม
โอ้โห โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย สัตว์พวกนี้มีพิษนะน้องๆ นี่เวลามาบ้านยาย น้องฮางกับชาชาก็ มาขับรถวนเล่นรอบบ้านยายเลยนะ นี่ แดดก็ร้อนนะวันนี้ ไม่มีฝนเลยช่วงนี้เนาะ มาแล้วเฮียทามมาแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ